ไม่รอม้อนไหมลูกมาเล่นคนเดียวใช้บัตรพี่เรียนครับได้โรนรึ่งไม่ได้ขอด้วยบังเอิญเป็นกิจกรรมที่เราคิดกันเองนะว่าฉลพอ,อพอดีบังเอิญมีหนมปังอยูที่บ้านก็เลยเอามาให้โอ้โหชาง ยังชีพไม่อยากใส่ชูชีพเหรอลูกพพูดขับหานได้ด้วยเหรอได่อันแน่นเกลยวขับตะกินกันล้วก็โอ้สาสาวนุ่มนุ่มสาวสหนุ่มนุ่มอยากติดปันเลยพ่ออะไรนะติดปันเลยพ่อติดปันเลยพ่อ